เดอมุกไฟเตอร์ศึกวันดวลมุกและผู้เข้าแข่งขันคู่แรกคู่ประวัติศาสตร์ที่ชาติต้องจารึกฝ่ายแดงมิสเตอร์ทรัมป์จากอเมริกาและฝ่ายน้ำเงินนายกตู่จากประเทศไทยเราจะเริ่มการดวลมุกนะบัดนี้ครับยกที่หนึ่งมวดดาราคนไหนข้อแรก ดาราคนไหนวันนี้ไม่มาขอตอบปันๆพิตยอมก็ได้ฉเฉลยเจมจิลาหยุดจากดาราคนไหนบอกเลิกแฟนวุ้นเส้นพิตอ้ําพิตแล้วใครอะ่ะเฉลยปู่ไปอยาไปเล่นตรงโน้นไป <c oughs> <c oughs> ข้อที่สามนะ ดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปากโอ้ยากอ่ะตอบสิจะ้ะยอมก็ได้เฉลยมาริโอเมาเรอดาราคนไหนร้องไห้แน่นอนแต้วนคีคฮิด <c oughs> อ้อนุ่นพิสวาสดูละครเยอะนะเราอ่ะอืมดูทุกตอนเออผมว่าแต้วแร่นดีนะนุ่นก็ดีนะไม่อยากให้จบเลยเนาะ <c oughs> กลับมาครับซอรี่นะ, <c oughs> ฉะเฉลยเลยครับ <c oughs> ฉเฉลย ไม่ดาวิกาโฮแน่โอเคเย่ยกที่สองหมวดนักร้องคนไหนนักร้องคนไหนรอดจากน้ําท่วมก็รอดหมดนั่นแล <c oughs> หละฮ็อ่ะ,ฉะเฉลยดิฉเฉลยนัดมีเรือโอ้นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียนครูอ้วนฮ็จียอนฮ็อ่ะยอมฉเฉลยโจ๊กสกู ว <Wow. S 2> นักร้องคนไหนห้ามเดินชนคนนี้แน่นอนอุ้มลักขณาพิษแล้วใครล,ละท่านฉเฉลยตะกกแต,กแตนชนละดาก็แล้วแต่ <laughs> นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันยากอะ่ะยอมมะอะ่ะยอมฉเฉลยประยุทธ์จันทโทลาแบบนี้ก็ได้เหรอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกข,ของคู่แรกชอบมุกข,ของใครกดโหวตได้เลยครับถ้าชอบมิสเตอร์ทรัมป์กดห่าแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าวเชิญโหวตได้เลยครับแชร์วนไปว้าว